พาไปดู Battle Pass ซีซั่นที่ 7 กันแบบเร็วๆนะครับ อ่ะ นี่เร็วพอยัง
กวนตีนขมับแม่ง
หยอกหยอกหยอกนะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าในซีซั่นที่ 7 เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวหลังท้ายคลิปหรือว่าหลังจาก 20 วิไปต้นไปเนี่ย ผมจะให้ดูนะครับว่า Battle Pass ซีซั่นที่ 7 เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ปืนแรกก็คือปืน SG เป็นเลเวลที่ 1 ของ Battle Pass ครับ เลเวล 15 ก็จะได้รับตัวละคร Engineer ตัวใหม่นะ มาถึง Battle Pass ที่ 20 ก็จะเป็น skin ปืน AS w นั่นเองครับ และเลเวล 36 นะครับ ก็จะเป็น skin ของปืน G3 นั่นเองนะ Battle Pass เลเวล 54 ก็จะเป็น skin ปืน M700 นะครับ เลเวลที่ 69 ก็จะเป็น skin ปืน Vector นั่นเองครับ แล้วมาถึง Battle Pass ที่ 75 ก็จะเป็นปืน AW นั่นเองครับ skin ปืนสุดท้ายเป็น M7 อยู่ที่ Battle Pass 78 นั่นเองครับ และ skin ใน Battle Pass รอบนี้ก็จะเป็น Luna อยู่ที่เลเวล 80 นั่นเองนะ